ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตเปี่ยมล้น ซึ่งเป็นรายการที่จัดไว้เพื่อให้คนของพระเจ้าที่ต้องการแสวงหาและก็พึ่งพาพระเจ้า ได้เข้ามาใช้เวลาศึกษาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน วันนี้ผมขอนำพี่น้องได้มาศึกษาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมฮีบรูบทที่ เก้า ข้อ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ครับ
ฮีบรูบทที่เก้าข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
แต่เมื่อพระคริสต์เสด็จมาในฐานะมหาปุโรหิตแห่งบรรดาสิ่งประเสริฐซึ่งมาถึงแล้ว พระองค์ก็เสด็จเข้าไปสู่พลับพลาที่ใหญ่และสมบูรณ์ยิ่งกว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์คือไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างของโลกนี้ คือเสด็จเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์ครั้งเดียวเป็นพอและพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป จึงได้มาซึ่งการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ เพราะว่าถ้าเลือดแพะและเลือดวัวตัวผู้และเถ้าของลูกวัวตัวเมีย ที่ประพรมลงบนคนที่มีมลทินสามารถชำระเนื้อตัวให้บริสุทธิ์ได้ มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระโลหิตของพระคริสต์ผู้ทรงถวายพระองค์เองที่ปราศจากตำหนิแด่พระเจ้าโดยพระวิญญาณนิรันดร์ก็จะทรงชำระมโนธรรมของเราจากการประพฤติที่เปล่าประโยชน์เพื่อเราจะปรนนิบัติพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เพราะเหตุนี้พระคริสต์จึงทรงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ เพื่อให้คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกมาได้รับมรดกนิรันดร์ตามพระสัญญาเพราะความตายที่เกิดขึ้นนั้นไถ่พวกเขาให้พ้นจากบรรดาการล่วงละเมิดที่เกิดภายใต้พันธสัญญาเดิมแล้ว เพราะว่าในกรณีที่เกี่ยวกับหนังสือพินัยกรรมก็จะต้องพิสูจน์ว่าผู้ทำหนังสือนั้นตายแล้วคนนั้นต้องตายเสียก่อนหนังสือพินัยกรรมจึงจะมีผลแต่ถ้าผู้ทำยังมีชีวิตอยู่พินัยกรรมนั้นก็ใช้ไม่ได้เหตุฉะนั้นแม้แต่พันธสัญญาเดิมก็ไม่ได้ทรงตั้งขึ้นโดยปราศจากเลือด เพราะเมื่อโมเสสประกาศบัญญัติทุกข้อในธรรมบัญญัติแก่บรรดาประชาชนแล้วท่านก็เอาเลือดลูกวัวเลือดแพะกับน้ำ และเอาขนแกะสีแดงและต้นหุสบมาประพรมหนังสือม้วนนั้นรวมทั้งประชาชนทั้งปวงด้วย ท่านกล่าวว่านี่คือโลหิตแห่งพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าทรงบัญญัติไว้แก่เจ้าทั้งหลายแล้วท่านก็เอาเลือดประพรมพระพลากับเครื่องใช้ทุกชนิดในพิธีนมัสการนั้นเช่นเดียวกัน แท้จริง ตามธรรมบัญญัตินั้น ถือว่าเกือบทุกสิ่งได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ได้ด้วยเลือด และถ้าไม่มีโลหิตไหลออกแล้ว ก็จะไม่มีการยกโทษบาปเลย
ท่านผู้มีเกียรติก็คงจะเคยรู้สึกด้วยเช่นกันว่าบางครั้งในสิ่งที่เราได้รับมาจากใครบางคนอาจจะดูเหมือนว่ามันเป็น สิ่งที่ธรรมดาแล้วก็ ง่ายมากๆแต่หากเราเข้าใจที่มาที่ไปหรือแก่นความหมาย ของสิ่งที่เขาให้เรามานั้นเราจะมองเห็นคุณค่า แล้วก็เห็นถึงใจปรารถนาของพวกเขาก็จะทำให้คิดความคิดมุมมองของเราต่างออกไปจากเดิมที่เราเคยเป็น ฉันใดก็ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับในพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้ได้เปิดเผยให้เราได้เห็นว่า เมื่อพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงเข้ามา บังเกิดในโลกนี้ มาพลีชีวิตมาตายเพื่อเป็นค่าไถ่ให้กับมนุษย์นั้นอาจจะดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาสามัญมากๆแต่หากเราเข้าใจแก่นแท้และความหมายและเบื้องหลัง ในสิ่งที่เป็นความตั้งใจหรือพระประสงค์ของพระเจ้าหรือในสิ่งที่พระองค์ได้ทำเพื่อเราความคิดของเราจะเปลี่ยนอย่างแน่นอน ในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกแก่เราทั้งหลายไว้ว่าในการมาของพระเยซูคริสต์ ได้หยิบยกเอาอุปสรรคหรือปัญหาที่ขัดขวางไม่ให้มนุษย์ได้เข้าใกล้พระเจ้าหรือเข้าถึงพระเจ้านั้นได้ถูกหยิบยกออกไป พระคำของพระเจ้าได้บอกแก่เราทั้งหลายไว้ อย่างชัดเจนก็คือว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาในฐานะของมหาปุโรหิต แห่งบรรดาสิ่งประเสริฐซึ่งมาถึงแล้วนั้นพระองค์ได้ก็ได้เข้าไปสู่พระพราที่ยิ่งใหญ่ และสมบูรณ์ยิ่งกว่าแต่ก่อน วงเล็บ ที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือของมนุษย์และไม่ใช่สิ่งที่ปลูกสร้างของโลกนี้ คือเสด็จเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครั้งเดียวเป็นพอและพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไปแต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปจึงได้มาซึ่งการไถ่บาป ที่สมบูรณ์และชั่วนิจนิรันดร์ นั่นเป็นคำตอบว่าในการมาของพระองค์ อาจจะดูเหมือนเรียบง่ายและธรรมดาแต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่และกินความไป ไม่ใช่แค่ชั่วครู่ชั่วยามแต่ชั่วนิรันดร์มีผลต่อชีวิตของมวลมนุษยชาติ ทุกเชื้อชาติพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์ทุกภาษาและทุกยุคทุกสมัย นั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้หยิบยื่นหรือประทานให้แก่เราทั้งหลายในฐานะผู้เชื่อหรือในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ที่แสวงหาต้องการจะพึ่งพาพระเจ้า ท่านผู้มีเกียรติครับ การใช้เลือดของพระองค์หรือว่าใช้พระโลหิตของพระองค์ มันมีความหมายอะไร และมันแตกต่างอะไรจากเลือดของสัตว์จากพระคำพระเจ้าที่อ่านไปสักครู่ก็สามารถให้คำตอบแก่เราทั้งหลายไว้ก็คือว่า ทำให้ชีวิตของมนุษย์ได้รับการไถ่ และมีผลไปตลอดชั่วนิรันดร์ แต่ก่อนหน้านั้นโดยพิธีกรรมในระบอบของการถวายบูชาในเต็นท์พระพราหรือในพระวิหารที่ปุโรหิตได้กระทำการผ่านไปนั้นจะต้องถวายอยู่ทุกวันจะต้องถวายอยู่ทุกปีถวายซ้ำๆแบบนั้นเรื่อยไป ในลานชั้นนอกในห้องบริสุทธิ์ กระทำแทบจะทุกวันแต่ห้องบริสุทธิ์ที่สุดหรือเรียกว่าเป็นห้องอภิสุทธิสถานปีละครั้งปีละหนเท่านั้นที่เข้าไปได้และไม่ใช่ทุกคนจะเข้าไป มีเพียงมหาปุโรหิตคนเดียวที่เข้าไป แต่สิ่งที่พระเจ้าได้กระทำนั้นมีผลที่ต่างไป เลือดสัตว์ใช้เป็นสัญลักษณ์เล็งถึงของจริงที่จะมาถึง พระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นของจริงที่พระเจ้าเลือกไว้และใช้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปจึงสามารถกำจัดบาปได้อย่างมีผลถาวรนิรันดร์และสามารถส่งผลได้ตลอดไป นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำไว้ มีคุณค่าที่ยิ่งใหญ่มากไปกว่านั้นก็คือว่าพระคำพระเจ้าได้เปิดเผยให้เราได้เห็นก็คือถ้าหากแค่ เลือดแพะเลือดแกะเลือดสัตว์ ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ก็ยังสามารถชักนำจิตใจให้คนได้หลุดพ้นจากอิทธิพลของบาปได้ พระโลหิตที่ประเสริฐผ่านชีวิตและความตายของพระเยซูคริสต์ย่อมมีความหมายมากยิ่งกว่านั้นและพระคำของพระเจ้าก็ได้จารึกไว้ชัดเจนนั่นก็คือว่าโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ชำระจิตใจและเปลี่ยนจิตสำนึกของผู้คนไม่เพียงแค่ให้หลุดพ้นจากทางบาปแต่ยังชักนำจิตใจให้หันกลับไปรับใช้พระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่นี่คือความหมายที่ยิ่งใหญ่ในผ่านการที่พระองค์ได้ทรงประทานให้เพื่อเราทั้งหลาย จึงไม่ธรรมดาครับ นั่นจึงเหมาะสมยิ่งแล้วที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นผู้กลางและทำหน้าที่อยู่ระหว่างเรากับพระเจ้าพระบิดาเพราะว่าโดยพระโลหิตของพระองค์ ทำให้เราทั้งหลายได้รับการไถ่ชำระและได้รับการอภัย โทษเมื่อเรากลับใจและเชื่อในพระองค์ โดยพระโลหิตนี้ ไม่เพียงแค่เราได้รับการไถ่ ยังให้อิสรภาพจากอำนาจของบาปซาตานและวิญญาณที่ชั่วร้ายทั้งหลายที่ตามล้างตามล่ารังควานชีวิตของ เราทั้งหลายอีกด้วย และโดยพระโลหิตนี้ ได้ทำให้ทุกคนเป็นคนชอบธรรมหรือว่าเป็นคนที่พระเจ้าสามารถมีสามัคคีธรรมอยู่ด้วยได้ นั่นคือพระโลหิตของพระเยซู และโดยพระโลหิตนี้ ยังชำระจิตสำนึกเพื่อให้รับใช้โดยไม่ได้รู้สึกผิดหรือตะขิดตะขวางใจหรือด้วยความ จำใจหรือด้วยความ ไม่ตั้งใจแต่จำต้องรับใช้เพราะว่าถูกเรียกให้ใช้ไม่แต่เป็นความรักและความเต็มใจที่จะรับใช้สนองพระคุณของพระเจ้าและโดยพระโลหิตนี้ยังเปิดทางให้ทุกคนได้เข้าใกล้พระเจ้าได้ และโดยพระโลหิตนี้ทำให้ทุกคนได้พบพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าและความช่วยเหลือและความรอดอย่างทันเวลาทุกเมื่อ ทุกยาม ใน เมื่อมีความต้องการในชีวิตสามารถได้พบพระคุณความรอดของพระเจ้าได้เสมอและโดยพระโลหิตนี้ทำให้พันธกิจแห่งความรอดยังคงกระทำกิจอย่างต่อเนื่องในชีวิตของผู้เชื่อเรื่อยไปหรือในโลกนี้เรื่อยไป สาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าไม่มีโลหิต ไหลออกแล้วก็จะไม่มีการยกโทษบาปพระเยซูมาได้มาเพื่อการนี้เพื่อเราทั้งหลายมาเพื่อจะยกบาปเรามาเพื่อจะชำระเราและนำเราไม่เพียงแค่ให้เป็นพลภัยของพระเจ้าแต่ยังทำให้เราได้ถวายงานรับใช้พระองค์ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าซึ่งลูกถ้าทำเพื่อพ่อได้นั่นหมายถึงว่าความสุขที่เต็มแน่นในหัวใจได้ถวายงานปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าไม่ใช่ทำเพื่อได้ไม่ใช่ทำเพื่อจะเป็นคนดีแต่เพราะเป็นคนดีและมีหน้าที่ในฐานะเป็นลูกพระเจ้าจึงถวายงานปรนนิบัติรับใช้พระองค์ บทเรียนที่เราได้รับจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้ก็คือประการแรกเมื่อเราได้เห็นคุณค่าหรือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้กระทำเพื่อเราทั้งหลาย ได้ช่วยทำให้เราได้มองเห็นคุณค่าของการถนอมรักษาความคิดและจิตสำนึกหรือจิตใจของเรากี่มากน้อย เพราะกว่าที่เราจะได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ต้องพลีชีวิตและเลือดที่บริสุทธิ์ของพระองค์ได้ชำระล้างความคิดของเราดังนั้นอย่าปล่อยให้สิ่งใดมากล่อมเกลาหรือมัวเมาชีวิตของเรามอมเมาชีวิตของเราความคิดของเราจนให้เราเตลิดเปิดเปิงไปจากวิถีทางหรือวิถีคิดแบบคนของพระเจ้าอีกต่อไปให้เราถนอมรักษาความคิดจิตสำนึกเอาไว้ให้มากๆประการที่สองบทเรียนที่เราได้รับเมื่อเราได้ชื่อว่า ได้เข้ามารับการไถ่ชำระ จากพระโลหิตของพระเจ้า เราได้ยอมจำนนและปล่อยให้ชีวิตได้รับการสะสางและสร้างขึ้นใหม่มากแค่ไหน อย่าหยุดเพียงแค่ว่าเราได้รับการชำระแล้วแต่ให้เราก้าวต่อไปยอมเป็นคนคนนั้นที่ให้พระเจ้าสร้างชีวิตของเราจน ลักษณะนิสัยของเราเป็นไปตามที่พระเจ้าได้ออกแบบไว้คือตามอย่างพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย บทเรียนที่สามก็คือว่าอย่าปล่อยให้ซาตานและวิญญาณร้ายหลอกลวงเรา ความรักของพระเจ้าพร้อมเสมอที่จะโอบอุ้มและนำเราได้กลับมา อยู่ในทางของพระองค์พระเจ้ารักคุณนะครับ อย่าให้มารซาตานหลอกคุณอีกต่อไปให้เราอธิษฐานด้วยกัน กราบสาธุการแด่พระเจ้าไม่มีความรักใดจะยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าของเรา พระโลหิตอันทรงคุณค่าที่พระองค์ได้ประทานเมื่อเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นมีคุณค่าและมีความหมายอย่างมากมาย โดยพระโลหิตไถ่ของพระองค์ได้เปลี่ยนชะตาชีวิต ได้เปลี่ยนดวงชีวิต ของลูกทั้งหลาย จากเราที่จะจมปลักอยู่ในภัยพิบัติความพินาศและความตายได้กลายเป็นคนใหม่ และมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ที่ได้ทนทุกข์ทรมานและได้ประทานหลั่งลงมาเพื่อปวงข้าพเจ้าทั้งหลายจะมีชีวิตที่ดีขึ้นขอขอบพระคุณขอความรักและพระคุณเมตตาจะนำพาชีวิตของลูกทั้งหลายไม่เพียงแต่อยู่รอดปลอดภัยแต่อย่าให้ความรักของพระเจ้าได้สาดแสงออกไปและส่องสว่างและไหลผ่านออกไปยังผู้คนอีกรอบข้างอย่างมากมายต่อไปด้วยขอโปรดช่วยและอวยพระพรในพระนามฤทธิ์ แห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน